สวัสดีครับผมอ่ะ
สวัสดีครับ
จะมาสอนวิธีทำอะไร
วันนี้ทำนะ
ทำอะไรคะวันนี้ทำอะไรคืนนี้ทำอะไร
bread bread
เบรดทำขนมปังค่ะ
これね。
อ่ะเซเซ
はい、 take off แล้ว
ไฮ
เป็นน้ำ
อ่ะฮะ
summertime はเย็นเย็นน้ำ
ทำ summer เหรอเย็นเย็นน้ำ
แล้ว ว่า 180 gram
ทำอ๋อธรรมดาน้ำใช่ไหม
อืม
180 one cup
はいครับ
one cup
เป็นใส่แล้ว
入れる
これ mix powder ね。
入れるค่ะ มีเอฟเฟกต์
mix powder
โคเล powder ไหนขอดูหน่อยค่ะเป็นยังไงนี่นะคะ แป้งทำขนมปัง มือใหม่ คือพรุ่งนี้พี่ดิงไม่มีอะไรให้กินทำขนมปังให้พี่ดิงกินค่ะ วัน เชฟหมู
全部。
โอเค あとは
ちょっとトントンにします。
ทำตรงๆนะคะก็จะเกลี่ยเกลี่ยอีขี้มือล้างมือยังเธออะฮะ ทำไมเธอไม่ใช้อันนี้ เทะเลยเหรอหยุดเทะ
うん。
อืม ก็ต่อ
で、ここに穴を開けます。
พอเกลี่ยให้มันสม่ำเสมอกันแล้วเราก็จะไหนขอดูหน่อยค่ะ แล้วก็ทำตรงกลาง บุ๋มบุ๋มนิดนึง เพื่อ ไม่รู้เหมือนกัน
はい。イースト菌います。
เขาบอกก็เลยต้องทำตาม แล้วก็อะไรไหนขอดูหน่อย
イースイースト菌。
เขาพูดอะไร <laughs> ไม่รู้ นี่ค่ะท่านไหนรู้ช่วยบอกด้วยมันคือ
ドライイースト。
มันเหมือนกับ SP หรือเปล่าเพราะว่าเรามีกระปุกหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่าที่มันจะทำให้ขนมปังฟูขึ้นมา
ドライイースト。
เพราะว่าก็ไม่เก่งทำขนมเบเกอรี่อะไรพวกนี้นะคะ ใส่เท่าไหร่คะ
3 gram.
ที่3 กรัมนะคะใส่ 3 กรัม
お小さじ1。
อันนี้ใช่ไหมใส่อีเรหรือ3 กรัม
うんうん、3グラム。
3 กรัม ไหน3 กรัมโคเร ชิใจเนี่ยนะแบบว่า
ああ、
โคเรน how many กรัม
こっちは大きいサイズ。
โอเคใส่ how many กรัม how many กรัม
わかりません。
<laughs> โอเคง่ายๆเล็กช้อนเล็ก3 กรัม จำไว้ นี่ค่ะ โอเค
難しいね、これね。
3 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่ตรงไหนคะ เอาอีเรโดที่ไหนโดโกะบอกมา มานาคาเหรอ
真ん中。
มาทำให้ มานาคานะโกเร
うん、そこ。
โอเค
あ、オッケー。
แล้วก็อะไรต่อ แล้วก็ใส่ไปที่เครื่องมันค่ะ เบาๆยุคุริใช่ไหม
7、うん。
ยุคุริ เพราะข้างล่างมันก็จะมีน้ำ ใต้กระป๋องมันมีน้ำ มีแป้ง แล้วก็มีไอเนี้ยผงอันเนี้ย ก็ใส่ให้มันตรงใช่ไหม
うん。
แล้วก็ยังไงต่อ ปิดเหรอ อันนี้ไม่ปิดเหรอ
これいらない。
เรียนได้
あ
แล้วก็เสียบปลั๊ก <laughs> เดี๋ยวนะちょっと待ってเสียบปลั๊กแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ยังไงต่อ อันนี้ทำอะไรอ่ะ
メニュー、食パン。
โคเรทำไมทำมันเป็นโยจิห้างล่ะ
4時間かかるの。
อ๋อโยจิกัง
今からすると6時半。
อ๋อ นี่ทำเหรอ โยจิกัง
35分かかります。
ซังจูโกหุนอ๋อสี่ระยะเวลาการทำนะคะ 4 ชั่วโมง เมื่อกี้มันขึ้น4 ชั่วโมง 35 นาที
これは早くできる。
ฮายะคุนินิจิกัง
うん、2時間。
ซังจิกังกุไรเนี่ย
3 時間ぐらい。これにしますね。
ปุ่มนี้นะ
うん。
พุทปุ่มนี้ก็คือทำเร็วๆ ทำด่วน
はい。
ทำขนมปังแบบด่วน
サイズ。一気に。はい。こっちサイズはこれね。小さいサイズですよ。
ไหน
小さいサイズと大きいサイズがあるの。
อ๋อ
これ小さいサイズね。
วันนี้ทำชีสไซ
うん、これ一つは小さいサイズだから。
ให้ แล้วไงอีก
で、これが普通。
พูดอะไรอีกไหม
ん
อิมาอิมามิกแล้วเมคอีกอิมาทำแล้ว
はい。
ไม่ต้องพูดอะไรอีกเหรอ
はい。
โคเรโอเคเหรอ
これ。スタート。
โอเค มันก็จะเสียงเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ตั้งบนโต๊ะกินข้าวเลยค่ะ นอนฟังกันไป เหมือนกับว่าเรากำลังเปิดเพลงกล่อมเด็ก ใช่ไหม นี่เป็นอย่างนี้ ให้ดู รอรอรอตื่นเต้น ตื่นเต้น หิวแล้วอะ ตื่นเต้น กำลังนวดกำลังนวดกำลังนวด <laughs> ป้าป๋าอาริกาโต
はい。
อาริกาโตนะเกียว
はい。
เกียวว่าทำไมทำ บอกมา
แต่งงานเลยだから。
แต่งกันดิโคเรียว่าเปอร์เซ็นต์ช่วยทำเหรอ
はい。
โคเรียว่าไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ซื้อให้นะอันนี้เพื่อนให้นะ อยู่อย่ามิสนะโคเรียอยู่ไม่ได้ซื้อให้นะ โคเรียว่า you teach me เหรอ
อ้าวลูก
<laughs> อาริกาโต จุ๊บจุ๊บวะ
ตาย
จุ๊บจุ๊บแล้วค่ะจุ๊บจุ๊บเป็นของขวัญนะคะโอเคเดี๋ยวเราถึงพอขนมปังมาทำเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันอีกรอบนึงนะคะโอเคค่ะ